ไร้คนขับหรือโดรนประกอบเพลง King of Kings
โดยการแสดงโดรนในครั้งนี้นะคะใช้โดรนจำนวน หกร้อยห้าสิบ ลำค่ะ ระยะเวลาในการบิน ห้านาทียี่สิบวินาทีนะคะ โดยการแสดงในครั้งนี้ใช้โดรนที่สร้างและก็พัฒนาซอฟต์แวร์ขึ้นโดยฝีมือคนไทย โดยเยาวชนที่ผ่านการอบรมจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ ซึ่งโดรนนั้นก็จะมีการเรียงตัวทั้งในรูปแบบ สอง มิติและ สาม มิติค่ะ ซึ่งการเรียงตัวในรูปแบบ สาม มิตินั้นต้องแม่นยำทั้งการคำนวณพื้นที่ การวางจุดของโดรนแต่ละลำนะคะ เพื่อทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าไล่ลำดับกันไปค่ะ
เมื่อสักครู่นี้นะครับเมื่อเจ้าหน้าที่ตีกังสดาล หนึ่งครั้งเป็นการสิ้นสุด การร่วมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณเป็นเวลา แปดสิบเก้า วินาทีนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานโคมเทียนคืนแก่เจ้าพนักงานพระราชพิธีถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และเสด็จ พระราชดำเนินไปประทับพระราชอาสน์ณที่เดิมเพื่อทอดพระเนตรการแสดงทั้งสามชุดนะครับโดยเริ่มจากชุดที่หนึ่ง การแปลอักษรภาพพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร โดยอากาศยานไร้คนขับประกอบบทเพลง King of Kings เป็นภาพที่สองของการแปลอักษรนะครับเป็นพระบรมสาทิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงเป็นสังคีตกวีและนักดนตรีที่ชาวโลกยกย่องครับทรงพระปรีชาสามารถในการทรงดนตรี ทรงพระราชนิพนธ์เพลงแยกและเรียบเรียงเสียงประสาน ทรงเป็นครูสอนดนตรีแก่ข้าราชบริพารใกล้ชิด และทรงซ่อมเครื่องดนตรีได้ด้วยนะครับ จนประสบนิกรชาวไทยน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระราชสมัญญาอัครศิลปิน ให้แก่ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ
ดังพระนามภูมิพล มหาราชเกริกไกร
โลกต่างชื่นชมพระบารมี ล้ำศักดิ์เลิศสี ไปยังแดนไกล สูงส่งทัดเทียมเท พไทยสดุดีไว้
และภาพนี้นะครับเป็นพระบรมสารีริสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ด้วยพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ ที่มีพระราชปณิธาน ที่จะสืบสานรักษาต่อยอด ในสิ่งที่ สมเด็จพระบรมชนกนาถ ได้ริเริ่มไว้ โครงการตามพระราชดำริกว่า สี่พัน โครงการทรงสืบสานรักษาและต่อยอด เพื่อคุณภาพชีวิตของพี่น้องชาวไทยที่ดีขึ้นครับ ขณะนี้ โดรนกำลังแปลอักษรเป็นภาพสุดท้ายนะครับ ซึ่งภาพนี้ครับ หากจำกันได้ ทุกวันที่ ห้า ธันวาคมของทุกปีนะครับเราจะร่วมกัน จุดเทียน ถวายพระพรชัยมงคล และเมื่อเสร็จสิ้นพิธีการสิ่งที่ทุกคนรอเฝ้าชมกันอยู่ก็คือ การจุดพลุเฉลิมฉลอง เพราะนอกจาก จะเป็นวันคล้าย วันเฉลิมพระชนมพรรษาแล้ว ก็เป็นวันพ่อแห่งชาติและเป็นวันชาติด้วยครับ โดรน แปลอักษรภาพสุดท้ายก็คือพลุ เฉลิมฉลองเนื่องในวันชาติครับ ซึ่งเป็นการจุดพลุแบบที่ไม่ก่อให้เกิดมลภาวะนะครับ ไม่ก่อให้เกิดฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า เพื่อสุขภาพและก็ เพื่อคุณภาพชีวิตของพี่น้องคนไทยทุกคนนะครับ
ปกครองไพร่ฟ้าด้วยความรักด้วยธรรมโดยแท้จริง ราชันผู้ยิ่งใหญ่ ก้องไปทั้งฟ้าดิน พระทรงครองในทศพิธราชธรรม พระชี้นำให้มีความรักและสามัคคี King of Kings King of Kings. King of Kings.
จบไปแล้วนะครับสำหรับการแสดงอากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรน แปลอักษรนะครับประกอบบทเพลง King of Kings ซึ่งบทเพลง King of Kings ก็ แต่งเนื้อร้องโดยสุรักษ์สุขเสวีนะครับและประพันธ์ดนตรีโดยพงพรหมสนิทวงศ์ณอยุธยาครับ
ขอ ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า คณะนักเรียน โรงเรียนมัธยมสังคีตวิทยา กรุงเทพมหานคร ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต เริ่มการแสดงในบทเพลงพระราชนิพนธ์ เพลง Still on My Mind และเพลงในหลวงของแผ่นดินพระพุทธเจ้าค่ะ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ